ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับของ Visionking นะครับก็จะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับผมตัวนี้สามารถทนแรง recoil ปืนสปริงกาโม่ได้นะครับแล้วก็ทนแรง recoil ระดับลูกซองได้นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นกล้องที่ถึกทนมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ กล้องยิงเร็วของ Visionking นะครับผมเพื่อนๆนะครับที่เคยใช้นะครับก็จะรู้ดีนะครับว่ากล้องของเขานะครับผมถึกทนขนาดไหนนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับผม วี เอส นะครับ หนึ่งจุดสองขีดห้า คูณ ยี่สิบหก แอล นะครับตัวนี้นะครับผม สวยงามนะครับผม Visionking แท้นะครับต้องกล่องดำเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นนะครับผม ก็ตอนนี้สินค้านะครับผมมีพร้อมส่งแล้วนะครับสมาชิกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมตัว body ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้แถมฝากระดกนะครับแบบ pop-up หัวท้ายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังก็สามารถปรับสายตาได้นะครับผมตัวนี้มีไฟนะครับ มีไฟสองสีนะครับผมเขียวแดงนะครับผม อ่านี่นะครับปรับได้ห้าระดับหรือห้า step นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นแบบปรับในนะครับ นี่ครับ หมุนออกมาแล้วก็ปรับได้เลยนะครับใช้มือปรับก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับแน่นมากนะครับผม ท่อของเขาจะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับสมาชิกนี่นะครับ อัดเก็ตไนโตรเจนนะครับผมไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับ หน้าเลนนะครับยี่สิบสี่มิลนะครับตัวนี้นะครับฝากระดก pop-up หัวท้ายนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเปิดไฟนะครับสมาชิกนะครับนี่นะครับใส่ถ่านก็ใส่ตรงข้างบนตรงนี้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับในส่วนของเบื้องต้นครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับผม เส้นเล็งลักษณะดังภาพเลยนะครับนี่นะครับ เลนใสแจ๋วนะครับสมาชิกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ชมนะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็สีแดงนะครับสมาชิกขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับจะเป็นฟ้าแดงนะครับ ปรับได้ห้าระดับหรือห้า step นะครับผม ความสว่างนะครับนี่นะครับสวยมากนะครับผม เส้นเล็งมินดอทนะครับ ตัวนี้เส้นเล็งฝังในกระจกนะครับ สมาชิกทุกท่าน โอเค เดี๋ยวเรามาชมของแถมนะครับ แล้วก็ราคานะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของแถมก็จะมีคู่มือสารการใช้งานนะครับ ถ่านพานาโซนิกทางร้านแถมให้สองก้อนนะครับผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับน้ำเอาไว้ตั้งกล้องนะครับ แล้วก็จะมี ขาจับรางนะครับ แบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับผมท่อสามสิบมิลนะครับ พร้อมประแจ L นะครับผมตัวนี้พร้อมใช้นะครับ สินค้ารับประกันสามสิบวันนะครับผมในส่วนราคานะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผมย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับผมบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหากท่านไหนสนใจสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับผมสินค้ามีหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผมลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ